คุณจำสูตรนี้ไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะ บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนที่อร่อยมากๆทำขายได้เลยอะค่ะ เราจะใช้เผือกดิบนะคะ สองร้อย กรัมเอาไปต้มให้สุกเลยนะคะ จะใช้นึ่งอะไรก็ได้ตามใจชอบ ระหว่างเรารอเผือกสุก เรามาทำส่วนของน้ำกะทิกันก่อนค่ะ ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สามร้อย กรัมได้จากมะพร้าวหนึ่งลูก น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือ สอง ช้อนชากะทิ ห้าร้อย กรัมนะคะ เนื้อมะพร้าวที่ได้จากมะพร้าวหนึ่งลูกใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ เอาไปตั้งไฟ ให้เขาเดือดปุดๆเล็กน้อย แล้วก็พัก พักให้เขาเย็นเลยนะตัวเอง ทีนี้พอเผือกเขาสุกปุ๊บ เราก็เอาไปกรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอามายีแบบนี้ค่ะ ก็ให้ยีขณะร้อนๆนะมันจะได้ง่ายๆ ทีนี้กะทิตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีดนะคะ ผสมสีม่วงไปนิดหน่อยนะคะ เนื้อขนมเราจะได้สวยๆ ใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ หนึ่ง ขีด ผสมกับแป้งมัน สี่สิบ กรัม หรือประมาณ หก ช้อนโต๊ะนะคะ คนสองแป้งให้เข้ากัน และเอาเผือกที่เรายีไว้ตะเกียค่ะมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเป็นเม็ดร่วนๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่กะทิเข้าไปค่ะ ค่อยๆนวด ค่อยๆคนกันไป อย่าใส่พรวดพราดนะ เดี๋ยวเผื่อบางทีมันเละเกินไปตัวเองค่ะ เราก็ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวดกันไป แต่ถ้ามันเละเกินไปก็ไม่เป็นไรนะ ก็สามารถที่จะเพิ่มแป้งข้าวเหนียวไปได้ตัวเอง ทีนี้ค่ะ ค่อยๆนวดไป เนี่ยกะทิเหลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเราใส่ไม่หมดนะตัวเอง ก็นวดต่อจนเนียนเลยค่ะ พอเขาเนียนได้ลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ เอาไปปั้นกันเลยค่ะ เราจะใช้แป้งมันนะคะ ฝัดลงไปเลยนะคะ เป็นแป้งนวล ทีนี้กุ้งก็จะเอามาทำเป็นเส้นๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดตัดตัดเลยค่ะ ไม่ปั้นแล้วมันช้านะคะ ใช้วิธีตัดแบบนี้นะคะ และคลุกแป้งมันนะคะ ขนมแป้งของเราอ่ะ จะได้ไม่ติดกันนะคะเพื่อนๆ ก็ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ อย่าห่วงแป้งมันนะ คลุกให้เขาทั่วเลยค่ะนะคะ ทีนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราเตรียมไปตั้งน้ำร้อนกันเลยค่ะ เพื่อที่จะลวกแป้งนะตัวเองนะ ใช้น้ำเดือดจัดใส่ใบเตยไป สองสาม ใบ พอใบเตยส่งกลิ่นหอมปุ๊บ เราก็จะตักใบเตยออกนะคะ แล้วเราก็จะลวกแป้งลงไปทั้งหมดเลยนะคะ คนก้นกระมังนิดนึง แป้งเขาจะได้ไม่ติดกัน พอขนมเขาลอยขึ้นมาแบบนี้จะปล่อยให้ลอยประมาณ สอง นาทีนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาสุกชัวร์นะคะ พอเขาสุกปุ๊บ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ซ้อนแบบช้อนให้สะเด็ดน้ำจริงๆเลยนะคะ เอาไปใส่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้ตอนแรกค่ะ แค่นี้ค่ะ พร้อมหม่ำแล้วนะคะ อร่อยเนื้อเขานุ่มหนึบ แล้วก็กัดไปก็เจอเผือกแบบ มันไม่หวานมาก มันหอมมะพร้าว มันหอมกะทิอะตัวเอง มันละมุนนะ มันอยากกินอีกอะ ทำขายได้เลยนะ กุ้งว่า